สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official นะครับผม บรรยากาศช่วง แลงๆครับบ่ายสาม นะครับ แดดร่มลมตกครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศ ยามแลงครับ โอ้ โอ้ ขึ้นไฟแล้วนะครับ ขึ้นไฟแล้ว สุดยอดมากครับ ครับพี่น้องครับ แม่น เพิ่งตื่น นอนเพิ่งตื่น
จ้านอนตื่นนอนตื่นก็ตื่น
ลมเย็นเย็น
แม่นมื้อมื้อนี้บ่ใส่กับฮ้อนเนาะ
จนสิไข้
แม่นใส่กับฮ้อน
ลมมันใกล้ทะเลเดะ ปิดไฟแล้วนะครับ จะเสร็จแล้วครับ ฟ้าแจ้งจ่างป่างครับพี่น้อง มาม่วนนำกันเด้อครับพี่น้องมื้อแลงครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เต็มวงเต็มโชว์นะครับ พี่เอกสวัสดี เมื่อคืนนี้ทำไมไม่ไปอ่ะ เมื่อคืนนี้ทำไมไม่ไป อ๋อ
ครับผม
มาแล้วครับผมมาแล้ว โอ้ สุดยอด สุดยอด คนนี้มาแล้วอุ๋งอิ๋งสบายใจได้เลยครับผม โอ้ สุดยอด สุดยอด
ขอบคุณครับ
สุดยอดบริการนะครับผม วันนี้เต็มที่นะวันนี้นะ
ครับผมเต็มที่ครับผม
โอเคครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ มาแล้วนะครับ พี่เอกมาแล้ว อากาศดีมากเลย พี่น้องครับ บรรยากาศนะครับ คุณกำลังใจนะครับ อากาศดีครับ กินข้าวไปเจ๊โฮม
จ้างเลยจ้า
อืม
กินได้มาเศร้าเลยล่ะ
อ๋อ สู้ๆเด้อ
จ้าสู้ๆคือการค่ะใกล้ปิดฤดูกาลแล้ว
จ้า หน้าใสเนาะ
เอ้อใส่เอาดิแม่
อืม
ใส่ว่าใส่หัว
อาบน้ำไป
บ่จ้าห้องน้ำบ่อืดแหม
<laughs>
<laughs> พูดไปข่าวปั๊มมาหา
บ่ อากาศหน้างานนะครับ อ้าวสวัสดีพี่สองสวัสดีครับ กลับแล้วเหรอ ไปไปใส่ข้างหนึ่ง มันไปใส่ อ่ะพี่น้องครับ เวทีเสร็จแล้วนะครับ เหลือขึ้นไฟนิดหน่อยนะครับ ยอดมากเลยครับวันนี้ จวดจ้าดฟาดบึ้ม โอ้โห โอ้โห บันไดไปไหนล่ะ บันไดไปไหน
เดี๋ยวเราครับไปแล้ว เสร็จก็เลยกินแล้วจะไปอาบน้ำ
อ๋อไปไป
อาบใส่พระอาบตลาด หม้อด่วนไหมครับหม้อด่วนไป เอา
มื้อแลงมาม่วนนำกันเด้อพี่น้องนะครับผม ทำงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เต็มวงเต็มโชว์ หกโมงแลงเป็นต้นไปครับ อ่ะพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผมบรรยากาศแลงๆนะครับถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับผม